โอเคนะผม เดี๋ยวเราจะไปเที่ยว ทุ่งกันสักหน่อยนะครับ นะ จะพาไปหาจุดสวยๆชมวิวส่วนวันนี้นะครับ คือเนื่องจากว่า ผมยังไม่ได้อาบน้ำเลยมาจากสวน นะผมเนื้อตัวสกปรกมอมแมมมากนะครับเลยยังไม่กล้าถ่ายวิดีโอ นะผม อีกอย่างก็คือว่าตอนไปตัดผมอ่ะไอ้ช่างตัดผมมันตัดซะจนหัวล้านเลย ตอนนี้ดูไม่ได้เลย นะผมเดี๋ยวจะถ่ายรูปให้ดูกันแล้วกันนะครับส่วนแฟนเนี่ยหน้าเขาเป็นสิวอยู่เขาไม่อยากถ่ายนะครับเดี๋ยวค่อยถ่ายภาพนิ่งแล้วกันนะครับ เอาละครับเรามาเที่ยว ชมธรรมชาติสักนิดหนึ่งนะครับใครที่อยู่ในเมืองไม่เคยเห็นบ้านนอกเนี่ยจะพามาดูนะครับผม มันสวย นะครับ เอาละ โอ้ย ถึงสักที อ่าฮะ จากนี้เราไปเชียงใหม่ อือฮึ เดี๋ยว นู่นทางนู้นน่าจะเป็นสวนนะผมสวนแตงโมตอนนี้น้ำท่วมหมดเลยนะผมทำอะไรไม่ได้ นะครับ แล้วก็ภูเขาที่เห็นอยู่ด้านนู้นนู่นภูเขาเป็นสวนยางของผมด้านบนนะผมสวนยางมีมัน 4-5 สวนแล้วก็สวนใหม่เนี่ยก็ยังไม่เสร็จ แต่ตอนนี้ถ้าเทียบแล้วทั้งหมดแล้วสวนยางที่ตัดได้ตอนนี้ประมาณถ้าเป็นคิดเป็นเงินก็วันละ 4,000 กว่าๆนะครับแต่ถ้าเกิดสวนใหม่ทางด้านนู้นนะครับผม โตขึ้นสำเร็จก็จะได้ประมาณสัก 6,000 กว่าบาทต่อวันนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องปกติของชาวสวนยางที่นี่นะครับผมนี่คือรายได้หลักของเขา นอกจากนี้ก็ยังมีสวนแตงโมสวนแตงโมเนี่ยนะผมอาจารย์ที่ปลูกแตงโมผมเนี่ยได้ครั้งหนึ่งปลูกแตงโม2 เดือนก็ประมาณ 300,000 นะผมแต่ผมยังทำไม่ได้ผมยังไม่ถึงฝีมือยังไม่ถึงขั้นพูดง่ายๆคือยังไม่เซียนแต่ถ้าทำได้ก็ผมก็ได้เหมือนเขานั่นแหละ นะครับแต่มันไม่ใช่ของง่ายเกษตรกรรมเนี่ยไม่ใช่ของง่ายต้องอาศัยฝนฟ้าตอนนี้ก็เลยเปลี่ยนเป็นแบบไฮโดรโปนิกนะครับผม แต่ว่าตอนนี้น้ำท่วมหมดเลยนะครับยังไม่เห็นก่อนเดี๋ยวให้ผมเสร็จงานเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะนะครับส่งภาพให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับรับรองว่าสวยแน่นอน นะครับ เดี๋ยวส่วน ภาพผมเนี่ยเดี๋ยว ผมจะต้องแต่งองค์ทรงเครื่องก่อนนะเพราะตอนนี้สภาพดูไม่ได้เลยทั้งหัวล้านแล้วก็ดูทุเรศมาก นะผมส่วนแฟนผมนั่นเดี๋ยวก็ไว้ก่อนหน้าก็เป็นสิวก็ไม่อยากถ่ายเดี๋ยวจะถ่ายรูปให้ดูก่อนแล้วกันนะครับ โอเคนะ